สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับข้อนี้ก็เป็นข้อที่สามแล้วนะ ดังนั้นครับผมข้อนี้ก็ไอ้จำได้ไหมเนาะขอทบทวนอีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับข้อนี้เพื่อจะแสดงเห็นว่าไอ้เชือกที่ผ่านผู้เล่นะครับเชือกที่ผ่านผู้เล่พวกผ่านรอกเนี่ยแรงตึงเชือกสองฝั่งเนี่ยมีค่าเท่ากันนะนะครับแรงตึงเชือกสองฝั่งมีค่าเท่ากัน ดังนั้นข้อนี้ก็ไม่ได้ยากและไม่น่ามีปัญหาอะไร ดังนั้นครับทุกท่านถ้าห้ากิโลนะครับป๊อกถูกถูกถูกอ่าถูกถูกถูกแขวนไว้ด้วยผู้เล่ B อ่าและไอ้ D เนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร จงหาแรงที่กระทำในคอร์ด A B C อ่า neglect the size of pulley อันนี้ก็แน่นอนแหละ เพราะเราคิดเป็นแบบ particle ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นครับทุกท่านครับเราก็เริ่มเลยแล้วกัน อันดับแรกไม่มีอะไรทำครับ เขียน Free Body Diagram ครับผม Free Body Diagram ค่อนข้างคะแนนเยอะเหมือนกันนะสำหรับบทนี้นะครับผมอ่าเขียน Free Body Diagram ครับที่มีที่จุด B จุด B แล้วก็มีแรงดึงลงมา แรงดึงลงมานะครับ เนื่องจากน้ำหนัก เนื่องจากน้ำหนัก ก็มีค่าเท่ากันกับนะครับ มีค่าเท่ากันกับเท่าไรเอ่ย ก็กลายเป็น W นะครับ มีค่าเท่ากันกับ ห้า คูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง คำตอบก็อยู่ที่นะครับ ง่ายเลยนะครับ ง่ายเลย ก็คือ สี่สิบ สี่สิบ นะครับ สี่สิบเก้าจุดศูนย์ห้า สี่สิบเก้าจุดศูนย์ห้า นิวตัน อ่า เพื่อให้ง่ายครับ เพื่อให้ง่ายแล้วก็ให้มุมนี้เป็นมุมเซตา ให้มุมนี้เป็นมุมฟรีก่อนแล้วกัน จะได้ง่ายนะครับ ดังนั้นขออนุญาตแตกแรงไปเลยเนาะ เชือกสองเส้นนี้ เชือกสองเส้นนี้มีความยาวนะครับ เออ มีความตึงเชือกเท่ากัน มีความตึงเชือกเท่ากัน ก็เลยให้เป็น T ทั้งสองตัว T ตัวนี้ครับ T ตัวนี้ทำมุมเซตา ส่วน T ตัวนี้ทำมุมฟีครับผม ทำมุมฟีอ่า T เหมือนกัน โอเคละ โอเคละ แตกแรงให้เรียบร้อย คนไหนทำเสร็จแล้วนะครับ คนไหนทำเสร็จแล้ว จะได้ไอแรง T ตัวนี้มันคือ สี่สิบจุดเก้า นิวตัน อ่า สี่สิบจุดเก้า นิวตัน ทำไมล่ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับผม เราก็เลยมาดูกัน เอาละ เอาละทุกท่าน ก็บอกว่า เฮ้ย ให้ฝั่งนี้เป็นบวกได้ไหมล่ะ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับศูนย์ สมดุลนี่นะ นะครับ เอฟ เอ็กซ์ มีอะไรบ้าง แตกลงไปก็คือเป็น T cos เซตาลบ T cos ฟีมีค่าเท่ากันกับศูนย์ ดังนั้นครับ ดังนั้น สิ่งนี้เป็นตัวบอกเราว่า สิ่งนี้เป็นตัวบอกเราว่า ไอ้มุมนะครับ มุม มุมฟีนะครับ มุมฟีเท่ากับมุมเซตานะฮะ สิ่งนี้เป็นตัวบอกเราว่ามุมฟีเท่ากับมุมเซตา ถูกต้องไหม ย้ายข้าง t ตัด t cos เซตาเท่ากับ cos ฟีนะครับ เป็นมุมแหลมเหมือนกัน ดังนั้นฟีกับเซตามีค่าเท่ากันนะครับ ฟีกับเซตามีค่าเท่ากัน เมื่อฟีกับเซตามีค่าเท่ากันเนี่ย ก็ง่ายแล้วสิครับ ในการหามุมเซตา เพราะถ้าหากมุมสองมุมนี้เท่ากันครับ มุมสองมุมนี้เท่ากันมิหนำซ้ำไอ้ตัวด้านนี้ยังยาว หนึ่งจุดห้า เหมือนกัน ยาว หนึ่งจุดห้า เหมือนกัน ดังนั้นครับ ดังนั้นจุดนี้ก็จะแบ่งครับผมสามเหลี่ยมครับผมสามเหลี่ยมที่มีด้านเนี่ยสองด้านยาวเท่ากันหนึ่งมุมนะครับอ่าเป็นสามเหลี่ยม ที่เท่ากันโดยสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากันอ่ะด้านนี้ก็จะมีค่าเท่ากัน แบ่งออกเป็นนะครับด้านนี้นะครับสองด้านนี้ ก็คนละ ศูนย์จุดสอง คนละ ศูนย์จุดสอง ดังนั้นอ่าดังนั้นเราสามารถหามุมเซตาหรือมุมฟีได้แล้ว โอเค มุมเซตาหรือมุมฟีครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็ค่อยดูกันเนาะดังนั้นตัวต่อมา ดังนั้นบ่อยจังเลยนะครับต่อมาเราก็เรียกว่าไปหาตัวนี้อีกดีกว่าไปหาตัวนี้ดีกว่าซิกมา เอฟ วาย มีค่าเท่ากันกับศูนย์ แต่เข้าไปก็เลยกลายเป็น t sin นะครับ t sin เซตาบวก t sin ฟี ลบสี่ร้อยสี่สิบจุดห้า นิวตันมีค่าเท่ากันกับศูนย์มุมฟีกับมุมเซตาเท่ากันเลยกลายเป็นสองนะครับ สอง t sin เซตามีค่าเท่ากับ สี่สิบเก้าจุดศูนย์ห้า นิวตัน สิบเก้าจุดศูนย์ห้า นิวตัน อ่านี่ก็คือสมการที่เราได้สมการที่เราได้ มุมเซตามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับเซตามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จากความรู้ในแนวแกน x มุมฟีกับมุมเซตามีค่าเท่ากัน เซตาเลยมีค่าเท่ากับ tan ครับ ชิดฉากข้ามฉากและก็ข้ามส่วนชิดอ่าชิดฉากข้ามฉากข้ามชิด มุมเซตาเลยมีค่าเท่ากันกับ arctan ครับ ของ หนึ่งจุดห้า เมตรส่วนด้วย ศูนย์จุดสอง นะครับส่วนด้วย ศูนย์จุดสอง เมตรอ่าไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า นะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ผิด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 นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า sorry sorry เนกะเนกะนะครับผม ศูนย์จุดหนึ่งห้า คำตอบออกมาเลยกลายเป็นนะครับ สามสิบหกจุดแปดเจ็ด องศา ทุกท่านจะใช้นะครับทุกท่านจะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับตัวไหนก็ได้ในการ หาคำตอบดังนั้นแรงตึงเชือกครับผมอีกหนึ่งคำตอบที่เราต้องการแรงตึงเชือก T ครับแรงตึงเชือก T เลยมีค่าเท่ากันกับ แรงตึงเชือก T เลยมีค่าเท่ากันกับ สี่สิบจุดเก้า นิวตันครับทุกๆท่านอ่าข้อนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบตามท้องเรื่องนะครับก็ง่ายๆนะครับแต่ก็เอามา เอามาทบทวนเอามาทบทวนว่าไอแรงตึงเชือกที่คล้องผ่านรอกเนี่ยคล้องผ่านรอกเนี่ย แรงตึงเชือกของเขามีค่าเท่ากันเชือกที่คล้องผ่านรอกแรงตึงเชือกมีค่าเท่ากัน สำหรับโจทย์ข้อสามนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ดีครับในการทบทวนเนื้อหาไปเรื่อยๆอย่าลืมนะครับโจทย์ของเราถูกออกแบบมาให้เหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์นะครับต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยและจะรู้ว่า บทนี้ง่ายๆ และเจอกันในตัวอย่างที่สี่ครับสำหรับตัวอย่างที่สามขอจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ